สวัสดีค่ะ วันนี้ทำปลาส้มแซลมอน จากคราวที่แล้วด้วยความผิดพลาดลืมกดวิดีโอ วันนี้ทำอีกรอบค่ะ เพื่อเป็นของฝากให้ญาติๆที่ต่างจังหวัด สัดส่วนวัตถุดิบที่ใช้ดูในคอมเมนต์แรกนะคะ salmon ซื้อจากห้างขายส่งมานะคะ วันนี้น้ำหนัก สี่กิโลค่ะ เขาหั่นเป็นชิ้นใหญ่มา ส่วนแม่บ้านก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเองค่ะ การหมักเกลือเราจะทำแบบทีละชิ้นเลยนะคะ เพราะ salmon เนื้อเขาจะนิ่ม ถ้าเราไปหมักเหมือนปลาน้ำจืดทั่วไปจะทำให้เละได้ เราจะทาเกลือทีละชิ้นทีละชิ้นแบบบางๆนะคะ ทาเสร็จก็วางในชามผสมอีกใบนะคะ พอทาเกลือเสร็จแล้ว เราจะทิ้งไว้สองชั่วโมงนะคะ การหมักเกลือแบบนี้จะทำให้เนื้อปลาเซ็ตตัวแข็งไม่นิ่มเละค่ะ จากนั้นเราก็โขลกกระเทียมเตรียมใส่ชามผสมนะคะ วันนี้ใช้กระเทียมกลีบใหญ่ค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวนึ่งค่ะ นำลงไปคลุกกับกระเทียม เพื่อให้ข้าวเป็นเม็ดไข่เม็ดมันไม่จับตัวกันเป็นก้อน เราจะไม่ใช้น้ำเลยนะคะ ค่อยๆขยี้ไปเรื่อยๆค่ะ น้ำจากกระเทียมจะออกมา ทำให้ข้าวเป็นเม็ดไข่เม็ดมันสวยเลยค่ะ พอได้ที่แล้วก็พักไว้ค่ะ ครบสองชั่วโมงเราไปดูเนื้อปลาค่ะ จะเซ็ตตัวกันเป็นก้อน ไม่นิ่มเละเหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเนื้อปลามาคลุกกับกระเทียมและข้าวเหนียวนะคะ พอดีถ่ายเนื้อปลาจากอีกชามมาไว้บนชามที่มีกระเทียมกับข้าวเหนียว เพราะที่บ้านมีชามใหญ่แค่สองใบ เราจะค่อยๆโปะกระเทียมกับข้าวเหนียวบนเนื้อปลาทีละชิ้นนะคะ แล้วก็ไปวางในชามอีกใบค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ พอเสร็จเราก็ปิดด้วยพลาสติกแรปค่ะ เพื่อหมักและป้องกันกลิ่นหอมฟุ้งกระจายทั่วบ้านเลยค่ะ ทิ้งไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้เรามาทอดชิมดูค่ะ ว่าเปรี้ยวหรือยัง วางนอกตู้เย็นนะคะ แล้วเราก็มาลองทอดกันดูค่ะ วันนี้ทอดสี่ชิ้นนะคะ จะไม่ใช้ด้านหนังวาง จะวางด้านข้างๆก่อน เพราะวางด้านหนังทีไรอ่ะมันจะติดกระทะทุกทีเลยค่ะ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กลับด้าน เห็นไหมคะ หนังจะไม่หลุดเลยค่ะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนเปรี้ยวนิดๆค่ะ ชอบแบบนี้อร่อยเลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวมาก ทิ้งไว้อีกสักวันสองวันนะคะ